เก้าโมงก้าวเท้าซ้ายเก้าโมง ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้ามากันครบแล้ว งั้นผมขอแนะนำให้รู้จักกับหัวหน้าทีมการตลาดคนใหม่กันเลยนะครับ นี่คุณเวลาหัวหน้าทีมการตลาดคนใหม่ของเราครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ แล้วก็ คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นของคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ โหยทำไมมันยากแบบนี้เนี่ย คิดสิ คิดสินับดาว
อืม พักสักแป๊บก่อนดีไหม
เฮ้ย คุณเวรู้ได้ไงคะว่านับดาวชอบกินโอวัลตินอะ
ก็เราเห็นนับดาวไม่ยอมกินกาแฟเลยอะ ก็อีกอย่าง นับดาวก็เป็นคนเดียวในออฟฟิศที่กินแต่โอวัลติน
ช่างสังเกตนะเนี่ย นับดาวแพ้กาแฟค่ะ เวลากินทีไรนะ ใจสั่นตลอดเลย
ว่าแล้วแล้วไหนงานเป็นไงบ้างขอดูหน่อยสิ
เนี่ยมันติดอยู่จุดเดียวเลยค่ะคุณเว ไม่ได้สักทีอ่ะ
อืม แต่เวว่าได้แล้วนะโอเคเลย
หรอ
เก่งแล้วอย่ากดดันตัวเองเลย